คันนี้ค่ะ รถลำดับที่ 26 ค่ะ กับ Mitsubishi ค่ะ Pajero Sport ตัว New GT Plus ค่ะ จะเป็น 2021 สำหรับคันนี้ค่ะ Auto Super Care Plus มีให้ค่ะ KA Special มีกุญแจ 2 ดอกค่ะ
มาเลยค่ะปาเจโร่สปอร์ตค่ะ 2.4 GT Plus นะ 120 จดทะเบียนปี 2021 สำหรับวันนี้กุญแจมี 2 ดอกนะ ราคาเปิดประมูลในราคา 750,000 บาท
เชิญเลยค่ะ
750,000 มาเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ รับได้เปิดราคาได้
รับเลยไหมคะออนไลน์
ออนไลน์เปิดราคามาแล้วมีท่านใดค่ะมากกว่าเชิญค่ะ 750,000 ราคาออนไลน์ราคาออนไลน์ได้มากกว่าราคาในสู้ได้มากกว่าเชิญค่ะ 750,000 บาทราคาออนไลน์สู้ต่อไปต่อราคาได้คุณไว้ไม่เสียโอกาส 750,000 บาท 752,400 ค่ะ
ออนไลน์
754,000 บาท 754,000 6,000 756,000 บาท 756,000 หน้า860เยี่ยมราคา 760,000 บาท 762,000 762,400 764,000 6,000 766,000 68,000 768,000 768,000เก็บราคา 70 ค่ะ 770,000 บาท 770,000 ราคาออนไลน์สู้ต่อไปต่อราคามาได้ 770,000 บาท 770,000 นับ 1 770,000 นับ 2 772,000 ค่ะ
นับหนึ่ง นับสองอะไร
772,000 นับ1 772,000 นับ 2 774,000 774,000 นับ1 774,000 นับ 2 774,000 บาทออนไลน์หมายเลข30472
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
ค่ะสู้ต่อไปต่อราคาได้มีมากกว่าราคานี้เชิญเลยค่ะ 774,000 บาทราคานี้ชื่อลูกค้าออนไลน์ 774,000 บาทค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตกลงค่ะด้วยราคา 774,000 บาทที่มา 30472 ค่ะ 30472 ประมาณ 774,000 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ